3 ราศีดวงเฮงมีเกณฑ์รวยจากการเสี่ยงโชค ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ3 ราศีมีเกณฑ์ได้โชคจากการเสี่ยงโชค งวดที่จะถึงนี้อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดลอย หากมีเลขในใจแล้วรีบซื้อ รีบเสี่ยงโชค ได้แก่ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร ดวงการเงินและโชคลาภ การเงินหาเงินได้ ขยันมากได้มาก อาจได้เงินจากงานจ็อบ งานพิเศษ มีเงินเข้าเรื่อยๆ ไม่อับจน พอจะหมดก็ได้รับการอุปถัมภ์หรือโชคช่วย ดวงนี้มีเงินได้ฟุกๆ จากคนช่วย หรือโชคลาภ การเสี่ยง แต่จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ หรือเผลอใช้เงินกับของชอบ หรือความบันเทิงแบบเทกระเป๋า ทำให้เงินตึงได้ จงขยัน เก็บออม ซื้อเป็นทรัพย์สิน ฐานะจะดีขึ้น มั่นคงขึ้น ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ชาวราศีพิจิก ดวงการเงินและโชคลาภ การเงินดี มีเงินเข้า เพียงพอต่อความต้องการ เงินเข้าไม่ขาด รายได้ดี กำไรดี มีโอกาสได้ขึ้นเงินเดือน ได้เงินเพราะสังคม จ่ายเงินก็เพราะสังคม การดื่มสังสรรค์ ได้ไวจ่ายไว ควรควบคุมการเงินให้ดี ให้เก็บอยู่ไม่รั่ว ได้เงินจากทีม กลุ่ม อีเวนต์ มีลูกค้าเยอะ เป็นช่วงเก็บเกี่ยวดอกผลที่ลงทุนลงแรงไว้ ได้ผลประโยชน์มาก อู้ฟู่ เดือนนี้จะมีได้โชคจากคนใกล้ตัว ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์ ดวงการเงินและโชคลาภ การเงินดี หาเงินเก่ง จัดการดี รู้ค่าของเงิน ทรัพย์สินใช้อย่างคุ้มค่า เก็บเงินได้ มีกินมีใช้ไม่เดือดร้อน มีผู้อุปถัมภ์ ตัวคุณมีพลังงานดี แข็งแรง ที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นช่วงมีความสุข ได้เงินจากไอเดีย นวัตกรรมใหม่ๆ เด่นการดูแล การจัดการควบคุม หญิงสาวขาวอวบน่ารัก นำโชคลาภมาให้ เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน 1. การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้น แนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง 2. การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น 200% แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน บอกเลยว่าดีมากๆ โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี เพราะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ